ภาพบรรยากาศการทำงานในป่าบนภูเขาค่ะ แผ้วถางป่าทำแนวป้องกันไฟป่าบนภูเขา ชงกาแฟในป่าค่ะ ทานข้าวในป่านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชุมชนบ้านยอดนะคะ ก็ได้มีการนัดรวมพลนะคะ เพื่อแผ้วถางแนวป้องกันไฟป่า เพื่อป้องกันไฟป่าที่อาจจะลุกลามมาถึงเขตป่า เขตไร่ เขตสวนของพี่น้องชาวบ้านยอดค่ะ ก็จะเป็นการร่วมแรงร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านยอดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวบ้านก็ต้องเดินขึ้นภูเขานะคะ เพื่อทำแนวป้องกันไฟป่า ที่มักจะประสบปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้งนะคะ ทางเดินนะคะก็จะค่อนข้างลาดชันค่ะ ภูเขานี้นะคะ ต้องขอบอกว่าค่อนข้างสูงมากค่ะ ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนและได้ชมบรรยากาศของขุนเขาที่หาดูได้ยากในชุมชนเมืองค่ะ ชาวบ้านนะคะก็จะทำการแผ้วถาง ระหว่างช่วงของแนวกันไฟนะคะ ให้มีความกว้างโดยประมาณนะคะ แปด เมตรค่ะ เพื่อป้องกันไฟป่าที่ลุกลามจากอีกฝั่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ชาวบ้านที่ถางป่าส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะแผ้วถางนำหน้าไปก่อนค่ะ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังก็จะคอยกวาดเศษใบไม้ออกไปอยู่ริมทางนะคะ ลักษณะเส้นทางที่แผ้วถางก็จะได้ลักษณะเส้นทางประมาณนี้นะคะ ก็คงจะมีส่วนในการช่วยป้องกันไฟป่าได้ไม่มากก็น้อยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็ยังสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านว่าการแผ้วถางประมาณนี้ก็ยังพอช่วยได้บ้างนะคะ ก็ตามกำลังที่ชาวบ้านพึงกระทำได้ณช่วงเวลานี้ค่ะ ในระหว่างที่เราพักเที่ยงนะคะ เรารับประทานอาหารที่ห่อมาจากบ้านกันอย่างอร็ดอร่อยค่ะ ด้วยเมนูอาหารประจำท้องถิ่นค่ะ เช่นเมนูหลามบอน ตำมะกุเน่ และแคบหมูค่ะ ช่วงพักเบรกระหว่างเหนื่อยๆนะคะ ก็ยังมีกาแฟให้ได้จิบแก้ง่วงกันด้วยค่ะ เราก็ชงกาแฟกันแบบนี้เลยค่ะ น่าจะอร่อยทีเดียวนะคะ กับการชงกาแฟในไม้ไผ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ